สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมามอบให้อีกแล้วครับวันนี้ผมมากับเจ้านี่เลยครับ Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบสี่ มาดูดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไงครับและอีกอย่างผมจะบอกให้ไม่ผลิตแล้วนะครับและไม่นำเข้ารถหายากแล้วนะครับสภาพสวยๆแบบนี้ในท้องตลาดค่อนข้างจะหายากเลยนะครับดูเลยครับสภาพนะครับ สวยไหมครับ ดูรอบๆครับนะดูนะครับอ่ะเปิดประตูหน่อย นี่นะครับประตูอัตโนมัติทีเดียวนะครับสำหรับฟีดนะครับ ภายในดำนะครับเบาะหนังนะครับสวยเลยครับ นั่งกันได้ครอบครัวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับโลโก้ชัดเจนฟีดนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ตอนนี้ต้องตามหากันนิดนึงในสภาพครับดูสภาพรถเลยดีกว่าครับอ่าเราเน้นสภาพรถนะครับเอาไปใช้งานนะครับ ดูครับคันนี้นะครับเป็นปีใหม่แล้วนะครับจะมีแอร์ตอนหลังหมดเลยนะครับเนี่ยดูครับนี่ อ่า ไม่ร้อนนะครับนั่งข้างหลังไม่ร้อนนะครับแล้วก็นี่ เดี๋ยวผมปิดนิดนึงนะครับมาดูภายใน ดีกว่าว่าเป็นยังไงครับว่าตอบโจทย์ไหมสตาร์ทรถเลยดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนอ่านี่นี่นี่ครับสภาพครับโดยรวมของรถนะครับถือว่าสวยทีเดียวนะครับ เป็นไงครับให้ดูกันชัดเจนเลยสำหรับ Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ไมล์เท่าไหร่ทีนี้เรามาดูไมล์กันดีกว่าอ่า อ่านี่ครับ มาดูไมล์กันดีกว่าครับสตาร์ทเลยดีกว่าครับนี่ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับดูสภาพรถครับวันออกรถนะครับเดี๋ยวเราสปาให้สวยๆเลยนะครับ สภาพรถออกไปนี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยว่าสวยแน่นอนกับ Honda Freed ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถนะครับผมบอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวครับรถครอบครัวขนาดเล็กๆหายากต้อง Honda Freed อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้อยากได้รถนะครับอยากได้รถดีมีประกันติดต่อใช้ได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ห้าหกเก้าสี่ ย้ำ ศูนย์หกหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ห้าหกเก้าสี่ อยากได้รถสวย คันนี้เลยครับ Honda Freed ติดต่อไปเลยครับสวัสดีครับ ลองขับเจ้า Honda Freed คันนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับนี่ไปดีกว่าครับ รถครอบครัวขับสบายจริงครับโอ้โหนิ่มครับ นิ่มเลย ขับสบายๆนะครับในท้องถนนนะครับรถครอบครัวไปกันหมดทุกคนนะครับ นี่ นะครับ คันแรกรถนี่ไปเลย เหยียบขับเลยครับอืม อ่านะครับเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบสี่ ครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าเอง นะฮะราคาก็จิ๊บจิ๊บครับราคา ห้าแสน นิดๆครับแค่นั้นเองครับคันนี้จับต้องได้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า ไม่ต้องกลัวเลย นะครับ สนใจรถ ติดต่อที่ชัยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ นะครับไม่ได้บอกหวยนะครับบอกเบอร์โทร